จาก EP ที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียด แล้วก็เงื่อนไขของกองทุนรวม SSF แล้วก็กองทุน RMF ที่มีการปรับเกณฑ์ใหม่กันไปแล้วนะคะ ก็มีคำถามจากเพื่อนๆสอบถามเข้ามา เรามาติดตามเพิ่มเติมกันกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีต้องรู้กับกองทุนรวม SSF และ RMF ตอนที่ 2 ค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากพี่แอม กิติวัฒน์พลจันทร์ รองผู้อำนวยการ Financial Planning Trainer จากธนาคาร Kiatnakin ผู้มีคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอม และในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีของกองทุนรวม SSF และ RMF ในตอนที่ 2 ส่วนจะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ พี่แอมคะจากที่ได้เกริ่นไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวมตัวใหม่ก็คือ SSF แล้วก็การปรับเกณฑ์ของ RMF นะคะ
อือฮึ
ก็มีคำถามจากทางบ้านถามมาว่า ถ้าเขาลงทุนใน SSF เนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 30% ของรายได้ที่เขาต้องเสียภาษี
ครับ
หรือไม่เกิน 200,000 บาท
อือฮึ
และถ้านำไปรวมกับการออมเพื่อการเกษียณตัวอื่นๆนะคะจะต้องไม่เกิน
อืม
500,000 บาท
ครับ
ซึ่งการออมเพื่อการเกษียณตัวอื่นก็จะมีเช่น RMF กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือว่าประกันแบบบำนาญ
ครับ
ตรงนี้ก็เลยมีคำถามถามมาว่า เอ๊ะ และทีนี้ใครที่ควรจะลงทุนใน SSF หรือว่าใครที่ควรจะลงทุนใน
อือฮึ
RMF ตรงนี้เราพอจะมีเกณฑ์ในการพิจารณายังไงบ้างคะพี่แอม
ครับ สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่จะใช้พิจารณานะครับน่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการลงทุน
ค่ะ
ซึ่งถ้าลงทุนใน SSF จะขายคืนได้เนี่ยเมื่อลงทุนไปอย่างน้อย 10 ปีแบบวันชนวัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราเลือกลงทุนใน RMF
ค่ะ
จะขายคืนได้เนี่ยอย่างเร็วสุดเมื่อผู้ลงทุนเนี่ยมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์
ค่ะ
ดังนั้นหากพิจารณาในเรื่องนี้นะครับเราอาจจะดูจากอายุของผู้ลงทุน ซึ่งจุดตัดเนี่ยจะอยู่ที่ 45 ปี
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอายุมากกว่า 45 นะครับคืออายุ 50 ปีเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะตัดสินใจลงทุนใน RMF ซึ่งจะถือครองหน่วยลงทุนแค่ 5 ปี แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกลงทุนใน
ค่ะ
SSF จะต้องถือครองไปอย่างน้อย 10 ปีแบบวันชนวัน ซึ่งจะขายคืนได้เมื่ออายุประมาณ 60 ปีครับ
พี่แอมคะอย่างนี้แสดงว่าคนที่อายุน้อยกว่า 45 ปีเนี่ยก็ควรที่จะลงทุนใน SSF หรือเปล่าคะ
จริงๆ แล้วคนที่อายุน้อยกว่า 45 ปีเนี่ยสามารถเลือกที่จะลงทุนใน SSF หรือ RMF ก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าพิจารณาจากเรื่องระยะเวลาในการลงทุนเป็นหลักเนี่ยการลงทุนใน SSF ก็จะทำให้เราสามารถขายคืนได้เร็วกว่าการลงทุนใน RMF แต่ในเรื่องของการวางแผนทางการเงินแล้ว เราอยากให้พิจารณาจากเรื่องของเป้าหมายทางการเงินเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะครับว่าเราควรจะลงทุนใน SSF หรือ RMF ดีกว่ากัน
ค่ะ
เช่นสมมุติว่าเรามีเป้าหมายทางการเงินเนี่ยที่มีระยะเวลาประมาณสัก 10 ปี เช่น สมมุติว่าต้องการเก็บเงินไว้สำหรับเป็นค่าเทอมบุตรหลาน
ค่ะ
การลงทุนใน RMF ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ การลงทุนใน SSF เนี่ยที่มีระยะเวลาประมาณ 10 ปี ก็ทำให้เราสามารถขายคืนออกมาเพื่อเป็นค่าเทอมบุตรหลานได้พอดีนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อเก็บเงินไว้สำหรับเป็นแหล่งการออมเพื่อการเกษียณนะครับ การลงทุนใน RMF เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าจะสามารถขายคืนได้เนี่ยก็ต่อเมื่อผู้ลงทุนเนี่ยมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมือนมีคนมาช่วยสร้างวินัยในการออมให้กับเราทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขายคืนได้ก่อนที่เราจะอายุครบ 55 ครับผม
ค่ะ แล้วการลงทุนใน SSF เนี่ยยังมีประเด็นไหนที่ต้องน่าติดตามอีกไหมคะพี่แอม
ก็ตอนนี้นะครับก็ยังมีประเด็นเรื่องของการที่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อเกินสิทธิ์นะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของประเด็นกรณีที่เราลงทุนแล้วขายคืนก่อนที่จะครบเงื่อนไขนะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่กองทุน SSF เนี่ยเมื่อลงทุนในตราสารหนี้นะครับแล้วจะต้องมีภาระในการเสียภาษีอย่างไรนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องของการที่กองทุน
ค่ะ
SSF เนี่ยสามารถจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนได้ ประเด็นเรื่องของการที่ผู้ถือลงทุนเมื่อได้รับเงินปันผลจากกองทุนเนี่ยจะต้องเสียภาษีหรือไม่และเสียอย่างไร ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามอยู่ครับ
พี่แอมพูดถึงเรื่องของเงินปันผลมา อย่างนี้แสดงว่าข้อแตกต่างอย่างหนึ่งของการลงทุนใน SSF กับ RMF ก็คือเรื่องของเงินปันผลถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเราเป็นนักลงทุนที่บอกว่าอยากได้รับเงินปันผลก็อาจจะเลือกลงทุนในกองทุน SSF ที่มีนโยบายการจ่ายปันผล
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะลงทุนที่บอกว่ามีวินัยการออมขายคืนได้ตอนอายุ 55 ปีก็ไปเลือกลงทุนใน RMF ซึ่งไม่จ่ายปันผลถูกไหมคะ
ถูกต้องครับผม
พี่แอมคะทราบว่าเร็วๆนี้มีการประกาศเกี่ยวกับ SSF พิเศษออกมา ซึ่งจะมีการซื้ออยู่ในช่วงวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ตรงนี้มีการประกาศเกี่ยวกับรายละเอียดยังไงบ้างคะพี่แอม
สำหรับเกณฑ์ใหม่นะครับก็จะมีเพิ่มวงเงินเนี่ยในการลดหย่อนภาษีจาก SSF ปกติอีกไม่เกิน 200,000 บาทนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นกองทุน
ค่ะ
SSF ที่ลงทุนในหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างน้อย
ค่ะ
65% นะครับ
ค่ะ
ส่วนเกณฑ์การถือครองนั้นยังคงต้องถือครองอย่างน้อย 10 ปีแบบวันชนวันเหมือนเดิมครับ
อย่างนี้ก็ดีเลยสิคะทำให้เราลงทุนได้มากขึ้นแล้วก็ยังได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ EP นี้ก็คงเห็นความแตกต่างของกองทุน SSF แล้วก็ RMF ได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็สามารถนำไปเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนรวม SSF และ RMF ทางธนาคาร Kiatnakin นะคะก็มีงานสัมมนาดีๆนะคะโดยเพื่อนๆสามารถที่จะแอดไลน์ทางด้านนี้แล้วก็คลิกลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมฟังงานสัมมนาได้เลยค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้สิทธิประโยชน์ทางภาษีต้องรู้กับกองทุน SSF และ RMF ตอนที่ 2 ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ให้กับจอยด้วยนะคะ วันนี้พี่แอมและจอยต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ